มงเออสมนิฮอดอ้าวสวัสดีทุกคนครับไก่เราตะเยกุนักลิงเชียปองปลานงนะแควไม่ไตก็แกก็เก่างามไม่ลองนะ ช่วงหน้าก็ที่เชียแควไม่ไตไม่จันกราวอยู่นะเต่ากระออดนะเราจันออดอาวอเนี่ย โอเคครับวันนี้ก็มากินแกงไข่เป็ดครับ กับปลาโอครับแกงรวมกันเลยนะครับอร่อยมากครับเป็นเมนูที่เข้าหมดหม้ออีกแล้วครับไม่ค่อยได้แกงกินเท่าไหร่นะครับนานๆจะได้แกงทีเพราะว่าเมนูนี้เคยกินมาโน่นตั้งแต่อยู่กับพี่สาวโน่นนะอยู่สมุทรสาครเนาะกินบ่อยมากแต่ก่อนน่ะอร่อยครับ ไก่ตาตาตะปึกลิงเชียงกับมูจอนเราแต่นะฮันไนเลยไหนมองไก่นะเอาโมปุ๋ยก็ประแคะแบไส้ตรงนั้นนะเนี่ยยอดมะตูมกับไอชะอมครับวันนี้สองอย่างครับ มาแต่ก็ตักข้าวมาเต็มจานอีกแล้วนะครับ ปลาเราก็เชียงกับมูจอนนะ แควมูไซเดตีปวยเจ้าถึงกันเราแต่เนี่ยไม่ไตนะไม่ไตเลยปะเฮียงูตายเลยแดงกับน้องทำไม ไม่ไตแล้วหมายมันช่วยอะไรพอก็ยิ้มต่ออืม ก็ ใส่ไปเลยครับ แซ่บๆเหนียวแกะ ปลาโอปลาโอแดดเดียวนะครับ กลากลามาครับเพื่อนๆ อืม อร่อยมากอันนี้ไม่ต้องเติมเกลือนะครับเพราะว่าปลามันเค็มอยู่แล้ว ปล่อยปลาทับเบอร์นะปลามันแกะได้ไม่เดิมเลยเดี๋ยว แบบนี้ครับ มา อืม อืม โมปุ๋ยจะกล่าวเราระบอดค่ะ อืม อร่อยมาก แต่แค่แล้วกล่าวแล้วนะ อืม อืม จุดแขวนนะใส่น้ำแกงอีกหน่อยครับ โอ้ แมลงวัน ตอมอีกแล้ว อืม อืมชุนแกะ อืม อร่อยมาก อืม อืม มาจับให้ดูเรน มากลางเลยต่อ อืม ส่วนตัวถ้าเอาไปแกงนี่จะชอบไข่เป็ดมากกว่าครับมันจะหนึบๆดีนะ เดี๋ยวจิตไม่ไต่ได้เสียคอเราแล้วนะ ใช่ที่ตายแล้วเงยที่แต่จอดไม่ใจแต่ยระแน่ได้ไม่ใจเดี๋ยวจิตไต่ก็ไม่ไต่จอดเอาไว้นะ อืม อืม อืมอ่อนๆอ่อนๆเบาๆแล้ว อืม อืม อืมปลาโอก็อร่อย ชุนแก่ได้ข้อมากัน ใส่ซีดไปแล้วเดิมๆนะ อืม อืมคือข้อหลายได้แต่พอจัดอะ อ๋อเบา อืมอันนี้ก็อ่อนอยู่นะ บอดมาครับ อืมไม่ใช่ไฟเนี่ย กล้าได้กล้า อืม อืม เรากลาน นะฮะ อืม อืม อร่อยมาก แกะแล้วนะ ก็หาก็ เสียครับออดนะ แฟนใส่ใช้เสียปังไปหมด จ้ะโอ้ยดับเลยในมาเรียก ปังออนอะไรจะตอนแขวะพอ อืม มาชิ้นสุดท้ายแล้วครับอร่อยก็ได้แล้วเยอะ อืม ร้าวเหมือนกัน อร่อยมาก วอดเสียได้แต่ตอนเยอะตอนเฉียมปังตามยังแจแต่ตามวอด ลืมเอาน้ำขึ้นมาด้วยครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลงไปกินข้างล่างแล้วกันครับ โอเคครับวันนี้กับข้าวแกงไข่เป็ดกับ ปลาโอครับโอเค อร่อยมากๆครับ แควะไม่เตะก็แกะเก่าเราแต่นะแกะงำไม่หล่อกบประมวลลุมเล็บที่แกะเก่าต่อนะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไพเดอร์ไลค์เดอร์แชร์เนี่ยเราต่อแต่นมุชีมุกลมนาทีมังจะไม่เปิดนะเล็บกอมสาวซ้ำออดซ้ำออดก็ ตั้งเกินระอ้าวบ๊ายบาย.